สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ นี่นะครับมา เล่นทงไฮทงหน้าบ่าวเด็ะๆครับผมหาแล้วอยู่นะกินมากินเขายุพี่แหละครับมา มาเบิ่งบอลสถานที่กักตัวเพิ่นเด้อยู่ที่อยู่เถียงนาเพิ่น บ่ได้แม่นหรอกครับเพิ่น นอนหน้าอย่างเดียวล่ะครับอยู่ทงอยู่อยู่ท่าอย่างเดียวเพิ่น บรรยากาศดีเด้ครับมื้อนี้ครับ พายุฝน ตกแก้บ่คืนครับ เป็นพายุเข้ามาแล้วแต่บ่แห้งครับลิ้นอยู่ทางบ้านนี่ครับเป็นโอ้เพิ่นสิสร้างรีสอร์ทใหม่บ่นี่ สร้างที่พักใหม่บ่นี่คือของเอื้อยของพี่สาวเพิ่นล่ะครับ ครับบรรยากาศ ไร่ทุ่งนา แล้วเบิดแล้วครับนาเพิ่นก็เลย โอ้มาว่าที่ต้นไม้อยู่ค่านี่แปลนเบิดแล้วตัวนี้ อืมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแนวกินผมเอามาต้อนเพิ่นครับผมมื้อโอ้ลมครับ ครับ ได้ กากหมูมาครับผม แต่ว่านี่ตั๊กแตนผมไปไต่มาดอกหน้ากากหมูผมซื้อมา วันนี้จะเป็นมื้อวันเข้าพรรษาเนาะ นะครับ ผมได้ถั่ว กับตั๊กแตนไปไต่กับเซฟไส้แหละครับ มาขัวกินตำถั่วคั่วตั๊กแตนครับผมมาที่นี่ ตั๊กแตน ได้ล่ะ ไปทางไหนเนาะอากาศดีไปยังไงล่ะ อยู่เถียงบ่เนาะ ฮะโอ้มีเสียงตอบรับมาและเตือนนี่โอ้คนมี คนมาต้อนรับอยู่เตือนนี่ นี่ครับ อืม มาอยู่ในกิน พี่อยู่ไหมอ่ะ พี่เจ้าอยู่หรือเปล่า โอ้เลยครับบรรยากาศดีเฮ็ดหยังล่ะเพี้ยนซอยตัวเองยี่บ่
มันตกบรรยากาศมันดี
<laughs> เสร็จละได้ยินแต่เสียงครับผม โอ้บรรยากาศดีอีหลีเตือนนี่ครับ ฝนตกลิ้นบ่ซอยตัวเองไงสิซอยจังใดเด้จักสิเฮ็ดหยังเดี๋ยว
มันต้องกันขนาดไหนเฮ้ยเดี๋ยวเบิ่งแล้ว
<laughs> ผู้ใดครับนี่
ครับผมเด้ๆครับผม โอ้ไอ้บ่าวคนมาเล่นน้ำครับมือนี่
โอ้ยบรรยากาศดีว่าจะมาซอยนำกันแล้ว
โอ้คนใดยังวะนี่
เออดีครับ ผมได้ ตั๊กแตนจังมา จะมากินตำถั่วคั่วตั๊กแตนนี่ครับได้ถั่วครับผม
โอ้ตำถั่วก็ตักแตน
อืม ก็ตามสโลแกนเฮาเลยเนาะตะกี้ <laughs> ครับหน้ากากหมู ย่างกินกับแกล้มแซ่บๆกับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับ ให้ถึงหน้าบ่าวสงกรานต์ครับมื้อนี้ ในการ นะครับเดี๋ยวเริ่มทำเมนูเลยหิวข้าวแล้ว ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เอา มาเอา
นักค่อยกันดึงมันเอียงก็หยาบค่อยกันดึงรู้ยังวะเขาจะว่าเออตอนพวกมันได้อยู่ใบเล่ไม่ค่อยดี
ไอ้นะครับทีมงานซอยตัวเองครับผม
เอาขาจอกหนีบไปได้
บรรยากาศดีให้ที่มาซอยตัวเองเนาะ มาซอยกันสิได้กินเขา
เดี๋ยวปีนให้
บอกอันนี้นะครับเด้ออย่าไปคิดลึกได้หรอเด้อ อย่าไปคิดตื้นได้หรอเด้อ
เดี๋ยวได้ ดึงอีก
โอ้ยเสร็จเสาหัวเลยได้หนิไหม
ไม่ ก็ยังมันบ่จะขึ้นดอก
พอดีสิทอดหัวตั๊กแตนทอดครับแล้วครับ ย่างหน้ากากหมูน้ำ
มันขาดไงครับบ่ล่ะเฮ้ย
ครับมันก็เริ่มมันหายใจฝืดแล้ว
ปีนปีน
ใกล้
อีกไล่นึงอีกไล่นึงไหม
ใกล้โอเคแล้วเลยเหรอ
เออเนี่ยไล่สิ เออ ออกเด้อขาเจาะมันดีเลย โอ้ยละเนื้อแล้ว
เออ
หากว่า
มันใช้ ขี่ไปหาเซฟไซอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวพา
นี่ครับ คนเพื่อนเป็นคนเอาฟืนด้วยครับประเทศนี้ ได้อากาศครับมื้อนี้ฝนตกลิ้นครับผม แต่เมื่อคืนพุ่นละ อย่างไรครับทาง เอฟ ซี ท่านผู้ชมก็ ดูแลสุขภาพตัวเจ้าของกันนะครับเด้อ บางที่ทุกผมก็ไปร่วมกลุ่มกันเกินนี่ดอกแต่ว่าทุกผม อยู่แต่กับ คือป้องกันตัวเองอยู่หรอกครับแต่ว่ากับกเสียอยู่นิดนึงว่าเป็นอย่างคือ ร่วมกลุ่มเกินแล้วนั่นแล้วก็กินเรากินเบียร์แก้วเดียวกันนั่นสินะ แต่ทุกผมกับ เซฟตี้เจ้าของอยู่ครับรู้จักอยู่ที่ผ่านมานะ
มันเป็นสายไหนเซฟตี้ตัว
อันสายเสียข่าวครับผม <laughs> สายเซฟตี้เสียข่าวครับผม นี่นะครับกาดจะตวดนี่แหละครับคนนอนหน้าเนี่ยนี่
เหมาะสำหรับนอนเว้นเพียน
อืมพอดีเลยนอนกล่อมกันกันนี่แหละครับ บรรยากาศดีปันเนี่ยอืม เอาจวดจวด
เอาไง ตำถั่วพวกตะแกรงในกันแล้ว
อืม โอ้เดี๋ยวผม ไฟได้การแล้วบ่ครับ
ว้ายหมูยังไง
อืมโอ้ได้การได้การเดี๋ยวผมดิ ตำถั่วคั่วตักแตนก่อนบาดที่หนึ่ง อืม นี่ครับฟืนจะพาผมกิน นี่ เดี๋ยวเป็นทานแล้วผมก็จะย่างหน้ากากหมูครับที่นี่ ครับต้องทอดกรอบๆหน่อยครับผม
คุณมีครัวไส้เหรอ แกแกแห้งถูกป่ะเฮ้ย
ไฟมันแรงเกินโพด
เจ้าคนนี้ออกด้วย ออก
อืม ต้องทอดให้ดากมันยืดครับผม เอา นี่คือบ่ลงหม้อ <laughs> มันคือไปตัวทีบตัวแดนแล้วบัดนี้ ครับทอดกรอบๆครับผม อืม ไต่มาขึ้นครับกับเศษไส้ พอดี มันหยุดพอดีครับเครื่อง นี่ละเลยออกมาเล่นน้ำบาวขึ้นครับผมน้ำคนนอนหน้าครับผม ครับทอดให้ดาบมันยืดจังซี่ แซ่บ หลาย เพราะมัน ดาบมันยืดทุกตัวแล้วเขากับพ่อแล้วครับเพราะว่ามันโอเคแล้วทอดโดนไปมันชิมไหมครับผม เพราะไฟมันแรงมากๆเลย มันน่าจะโอเคแล้วครับผม ตกลงแล้ว นี่ครับทอดแล้วแล้วเขากับ ปรุงแต่ว่า มันเป็นยังครับรสดี ไม่มีผมเปลี่ยนเป็น ผงชูรสก็ได้อินิโมโตะ โอ้ ครับทอดกรอบๆแล้วเขา สิละ ลองละโอ้ เสียดายครับผม กิน อืม เบิดยางหัวคือตัวออกเทียละตัวเห็น <laughs> นี่ครับ ที่นี่ย่างหน้ากากหมูต่อครับผม อุ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยว นะครับมาเบิ่งสูตรหมักแบบบ้านๆครับผม สูตรหมักแบบบ้านๆง่ายๆ หน้ากากหมูแอคชั่นครับผม เพิ่นเคยแปลงร่างประจำเด้อครับบ่าวเด๊ะๆเพิ่น แอคชั่นแปลงร่าง <laughs> ใส่หน้ากากแปลงร่างเด้อแต่เก่า
ของนั่นนักการ์ตูนดอกเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวโรยตามมันก่อนเด้อครับเด้อ
จัง
ตามมัน ขออนุญาตนิดนึง <laughs> โรยเกลือ ครับ โอ้ ก็ลงคักแต่ว่า สุดมักแบบบ้านๆครับผม ครับ เดี๋ยวครับเอิ้นสุด มักสุดแบบบ้านๆครับผม ผงชูรสน้ำปลาพริกผงนั่นแล้วกับเกลือ มันต้องมีอะไรมากครับผม แต่เขาไปเน้นน้ำจิ้มเป็นแก้วหมดแล้วครับ นะครับมาย่าง ย่างส่วนหูกันบัดที่นี่ทานกันได้การครับ ฟืน อันนี้เนาะ ฟืนมาอยู่ค่าครับ ส่วนหูกันครับน่าแซ่บๆ ซื้อหน้ากากมันได้ถึงหูผมเด้อ ซื้อหัวงัวมาย่างกินเมื่อวานนี่บ่ได้หูเด้อครับ
มาแล้วบ่นี่ โอ้ยเออบ่คันบ่มาก็บ่เป็นหยังตู้สิกินก่อนเลยว่ะ
โอ้นะครับเมนูตำถั่วคั่วตั๊กแตนพร้อมแล้วครับ
โอ้ยลูกกูสายเปียน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอันนี้สิ นะครับกับน้ำจิ้ม
เออเอา นี่เอาตั้งตาออกมา โอ้หอด
โอ้ครับครับครับเมนูนี่ ครับย่างหูหมูหน้ากากหมูครับพร้อมครับ
แอคชั่นแอคชั่น
แอกสั่นพร้อม ครับย่างไปเรื่อยครับผม โทรหาทีมงานอยู่ เพิ่นเข้ามามาเล่นอยู่พี่ครับ ครับไปยังเหลือครับบรรยากาศฝนตกลิ้นพร้อมเนาะ นี่ครับ
นี่เฮ้ยเราเผ็ดพริกผงมีด้วยเหรอ
ได้การแล้ว ครับ ฝนตกลิ้นพร้อมได้การ เสียบตามบรรยากาศครับผม ตวดอย่างเดียว
นี่ซื่อสัตย์
เขาเอิ้นโหลปลาครับผมโหลปลาได้หรอ <laughs> ฮะเบิ่งบรรยากาศรอบนอกครับผม เนี่ยเนาะฝนตกลิ้นครับผม
เรื่องหัวไอ้เกี่ยวกำลังตั้งเส้นทาง
นะครับมี มีหอดาดฟ้าต้อนรับพร้อมเด้ แต่บ่สิเฮ็ดแบบนั่งกินชมวิวกันอยู่ เลยครับกลางทุ่งแล้ว
ลงมาตัวนี้หัวขึ้นบ่เฮ้ย
หอขึ้นแล้วครับบ่มีบันไดนะ <laughs> เลยครับบรรยากาศ กับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับมากินข้าวเหมือนกันครับมาที่นี่ตำขัวตัวตั๊กแตน จากที่ได้เฮ็ดคิดเหมือนกันที่แรกๆเลยครับ อ๋อไปกินอะไรมาดิโอ้นั่นแหละครับเพิ่นว่า หมอคนไทยเนาะ กับอันคนป่วยคนลาว กินถั่วทีบถั่วแดนมาสั่นหมอคนไทยเลยเข้าใจว่าอ๋อกินตำถั่วคั่วตั๊กแตนมา <laughs> นะครับที่ไปที่มากเลยเนาะ
เมียหน่อย
ครับกับผู้บ่าวนอนนาครับผมมื้อนี้
ครับ
บรรยากาศแบบนี้มันก็ห่วย
มื้อนี้ไผออกจากบ้านได้หรอครับมื้อนี้
บ่แล้ว ถ้าแม่นมีอั่น
ในรอบโดนอะเด้อันฝนบ่ตกโดนปานนี้เฮ้ย
อืม ถ้าแม่นบ่อันอันบ่ แม่นมีอั่น
แต่ละมื้อนี่ฮ้อนพักก็สามารถมีมื้อนี้ล่ะ
มีแม่ออกค่ำบ่ห้วยจัดการแล้วบัดนี้ เว้ย ไป
ไล่ออกไปนังไอ้แท้แท้บ่ได้ห้องเอ๊ะเอ๊ะ
ไป ไปไปฮอดนี่ พ่อใหญ่หนึ่งเนาะไปหลบฝนไหมครับอันฝนตกแห้งเนาะ แบบที่นี่ เราไปหลบฝนนั่นผัวเมียเพิ่นก็อยู่นำกันเนาะมื้อนั้น
ยังไงบ่ที่เนี่ย
โอ้ยกางมุ้งอยู่เนาะขาสีฟ้าอยู่ผู้หนึ่ง อันพ่อใหญ่บ่ว่าดอกกูเข้าใจสู้อยู่ว่าซั่น <laughs> บรรยากาศดีนะเราก็แล่นลงจากฝนตกตกแห้งๆแหละครับก็แล่นหนีไปคือเก่าละไปหาลีเตียงหลังใหม่ <laughs> ไปฮอดเลยเว้ยเออกูเข้าใจสู้อยู่ดอกว่าซั่น
ผมมีคำว่าเนาะ
<laughs> บรรยากาศมันดี
ประหยัดก่อน
มามาจ้ามามา
อย่างบ้าน
มื้อนี้เอาตามคอนเซ็ปต์เดิมเลยครับ กินตำถั่วคั่วตั๊กแตนได้เลย โอ้โห กับย่างหัวหมูครับแปลกนิดนึงครับ
นี่แหละให้ มันยันไม่เห็นเขาอาจจะเรียนทั้งวัน
โอ้ใครก็
เอามาไว้เบิ่งแนวกล้าบินมาเพราะโตเด่น
ใครก็ย่านตัว
เออไว้
นะครับรูป่าขาดบ่ได้ครับโอ้เสียบใส่ไปหาเห็ดครับตัวนี้ ได้เพิ่นมา เห็ด สายลุยก็จะไปทางไหนดอกช่วงนี้เพิ่นมีงานรับเหมาหลายครับ
ขับรถไถเก่าสายลุย
อืม เออสายหลอนเหรอสายหลอน
อืม
ผมค้าคุยอยู่
โอ้
ไปใส่ไปเลยดอก
ต้อง แบบเติมน้ำมันแบบว่าเติมก็มีเติมยาก็มี
ไม่เพิ่นอยากขึ้นรถคันใดเพิ่นก็เอาไปขึ้นรถแล้ว
รถไถมันขึ้นทางข้างด้วย
กล้วยเล็กกล้วยหน้าไปเพิ่นเยอะ
เรากล้วยแท้ขึ้นทางไหนขึ้นทางหน้าวะ
ขึ้นทางดากครับผม นะครับ ตามคอนเซ็ปต์เดิมนะครับ ตำถั่วคั่วแตน ครับบรรยากาศฝนตก
มันจะมีเดี๋ยวเฮ้ยฝนตกโดนล่ะ เขาก็ตายเราไปเนี่ย
ผมกะว่าคือ เอาตามคอนเซ็ปต์นะครับไปกินกลางทง ไปเลยครับฝนตก เอาอยู่เถียงนาเนาะ
มึงมันงุนงอหัวห้อง
อืม
วัน ไหม ไหนแล้ว ไหน โอ้ เหมือนว่า
อืม เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวก็กิน
สายตามันต่อสร้างเขาอยู่หัวตามันจ่องอยู่นะ
อืมก่อนครับ
หืม
ถ้าผมมีรสดีก็ใส่ผงชูรสน้ำปลาเลยครับ ก็ก่อน
พูดไป ใบมะกรูดแม่ง
อืม
น้ำไก่หมด
บ่เอาเลย
โต้เพิ่นนั่นคืออยู่ป่าปั๊มได้ห้าง นิ่มห้างใหญ่เว้ย
ไอ้บางสิ่งนะครับเพิ่นเพิ่นว่ากินเขา เรียบร้อยผมจะมาฮอดพอดี เสียดายอยู่ครับ
เราครับ
เพิ่นกินเขาก่อนแล้ว แล้วเพิ่นจะกินได้ที่ก่อนละ
ไม่รู้ครับ สายตามันแต่สร้างครับ นอนลงที่นี่เนาะ
อืม
ยินบ่ล่ะ นอนลงแล้ว นอนลง เร็วเร็วเร็ว ครับครับ
อืม
ตอนช่วงนี้มันกำลัง ฤดูมันคือให้
อืม
ห้างมือว่าเห็นเลยเด้ เขาห้ามากประมาณแล้วบินค่าสอบเลย
อืมเขาก็ต้อง ตาม กิน
วอดอันวอดอ้าวอ้าวอยู่บนหิวเขา ครับครับเจ้านายมาแล้วผมมันมีเขาอยู่ มันอยากเขามันเมียด้วยเนาะ ตอนฤดูเพิ่นว่า
รู้สึกร่างไทยไอ้ช่วง
อืมเบิดตาด
อืม อืม
ว่าได้ได้กินเขาแบบไปเลยเลยที่นี่ อืมเฮียเหรอแล้วเปล่า กลับมาเขา
อืม อืมครับครับครับผม
นี่ไปเสียไปเลยหรอกให้ ขนาดเจ้าของมันมาขุดมันฟังผมไปอยู่ตะวันกลับมากู
เอามันอยู่กับอัน บ่าวเด็กๆมันมันอิสระเด้
อืมเฮียบังคับมันเนาะ
อืม ใจอิสระคือกันนะครับ ลูกน้องมันก็เลย
แต่แก
สี่ขาสี่ขา
แต่ว่าแกหูเนี่ย
อืม
ว่ายาคือยาเนาะ
อืม
เอาไปอยู่พุ่นไปนอนข้างบน
เอาป้องกันภัยอันตรายให้
อ๋อ
อืม
อายุมึงหยกเงียบบ่
อืม อืม หมอถึกกัด
ลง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 
หมอถึกกัดหมอกับต้องออกมาฝากลูกพี่หน่อยครับ อืม
ของฝากบ่
อืม
เออ
อืม ยอดครับผม อืม
มาครับมา
อร่อยครับ
มาตักแตน หากินยากเลยซุมื้อบ่ค่อยมีหรอก
โอ้ย
แต่เก่าเลาะปลาแซงเฮาเนาะปลาไหว ปลาป่ามันสูงขึ้นสูงขึ้นที่มันมีกินนุ่นดำมันเก่าแล้ว
อืม
คนฉีดหวานฉีดยาหลายโพดเลยเขาเลยย่านไปเลยนะ มันเลยย่างพาซื้อ
อืม คุณ ถ้า ก็ต้องไปใกล้เขาเลย
ไก่เล่มแย่งกันเลย
แต่เขาก็ต้องป้องกันใช้กระบุด ป้องกัน ว้าแซ่บดีครับเปิดเต็ม
ครับสมมุติเป็นหิวนี่ดอกคนไม่ได้กินข้าวเช้าเนาะหนูลำตั้งแต่ตีห้าคนเจ้าหนึ่ง ของเมียอีก
ผมไม่ได้มากินข้าวเช้าครับ เปิดมากินข้าวเช้าแล้ว ดาวสงกรานต์ครับผม
เจ็บใจเพิ่นโอ้เพิ่นบ่ได้โทรศัพท์ไปนำเพิ่นสิมาบ๊ายบายช่วงบ๊ายบายสิครับเดี๋ยวเพิ่น
อืม ครับทอดให้มันดาบมันยืดจังซี่ครับ
อืม
อืม
เขาเรียกดากตรง
ยอด อร่อยมากๆ
มันยืดเองมันเลยพวกพวกมันกินมันมีสารพิษหรอกคันมีสารพิษมันบ่เป็นตัวตั๊กแตนดอกตายแล้ว
อืม แล้วจัด
อ่ามันสิจำได้ผู้ใดเฮาผู้ใดนี่มันสิท่าเบิ่งมันเห็นตกมาสิอยากมาจอดรถมันดีใจไว้ซั่น หางหมุนตะแคงเฮาโคขากโคขากโคขากดูมันหมุนว่าวันฮอดสิโลงเนาะ
จำได้แล้ว
จำได้แล้ว เบิ่งหน้าตามันดูเฮ็ดเข้มพร้อมเนาะเป็นเป็นวง
โดดโดดกอดเขาเขาเป็นโดดนี้เนาะเพราะว่า
มักสายตามันเนาะมันเฮ็ดแต่สร้างมาเบิ่งตามันเล็งคักเลย บ่เอาบ่เพิ่นแน่บ่ได้เด้อ แม่นคนย้านถือกินอยู่
แล้ว
แกก็ไปได้เบิดเด้แต่ว่าแกย้านเขาเขาหลายตัว แกบ่สู้
อืม เขาก็ต้องมีมีพวกเนาะ
บ่มีไอ้เด้อ ไปแบบบุกเดียวถึงในเรื่องกัดแล้ว สาขากลับนี่จักมาตอนไหน
แต่ขอแต่ที่แจกของก่อนเด้อ
ทางเที่ยวขี่รถมอไซค์มามันแล่นแซงเฮาแล้ว มีน้ำกรดมันแรงๆเพราะมันยังมาสู้กันเหี่ยวอยู่กลางทางแบบนี้ เบรกก็มาทันแล้วลำเอา
วางอนาเขตเด้อ
เออ
อืม
โอ้ยว่างก็ว่างต่อหน้ารถโพด มันหยังไหมนะ เดี๋ยวตาเดียดคือแท้ สายตามันตั้งสายตามันด้วยดิ จ้องครับเลย
อืม
โอ้โหไอ้แฮงเห็ดตะวันตานี่บกกระพริบไอ้นี่
อืมบ่เราสายตาเลย
เอาสายตาขาผมแย้งอย่างเนาะ มันกัดอยู่บ่ท่านว่าจะกัดตัววะ แต่เกามันอยากกัดคนเนี่ย มันเต้น ไล่ย่องผมอ๋อ นี่โล มันลงนี่ นอนลง นอนเร็ว นอนเร็วนอนเร็ว ไม่ได้กินหรอกมันนอน
โอ้รายการรายการยังย่างอยู่เลยครับดีด้วยกระทะ
ละเอียดเยอะครับหูมันไม่ไม่อะไรอันนี้หูมัน
หูเนี่ยส่วนหูทำงานได้แล้ว
อ๋อ อืม กินกับเมี่ยงหวานเนาะ
อืม ใจมือนู่นเด็ดๆเลยครับมือ ได้ก่อน
จังหวะเฮ็ดระยำบ่ให้เอายำไหมล่ะบ่ต้องละละ
เดี๋ยวถ่ายทีมงานก่อนครับไอ้คนมากก่อน ครับตำทั่ว
ปล่อยคนก็เท่าอย่างเฮ็ดแต่เฮ้ยทุกมึง ราคาถูก
อืม
เฮ็ดแต่มัน มันหมดลงทุนหลายอ้อยคือกัน
ก็อ้อยต้องทุ่นหลายพวก
หลายแล้ว
อืม
ส่วนมากปลูกหยังมันสิจืดไปคือพวกไม้ยืนต้นนะคือพวกมีหัว
อืม ใช่แล้วกันมันแซ่บครับ แซ่บตามบรรยากาศนะครับฝนตกเล่นเนาะ
มีรถแล่นพอคันเหรอ
น้องจะคนพักผ่อนนะครับ ช่วงนี้ก็กักตัวนะ
ลงอีกเดือนนึงใส่การได้มา ตกอยู่บ่ต้องมาน้ำมากที่ตรงนี้ มันโหมันอิ่มน้ำมันไหลไปที่
มัน อืม
พวกทั้งคู่มันไหลมาก
ต้องพูดหน่อย เออเออ
โดน โอ้ยเอาไหมครับกินข้าวก็แล้ว
บ่
เอาเป๋ามาส่ง
โอ้
โอ้หอมคุกกีบได้เพียน
ยังยังเหลืออีกด้วยครับเดี๋ยวคุณย่างได้
โอ้ถามว่าเขาก็มี
ได้การยังอยู่ทางขาว่าเขาก็มีครับผม ได้การเด้บรรยากาศฝนตกลิ้นครับมื้อนี้
มีแต่คนขี่ข้านครับ
โอ้ อืม ย่างยังก็ ตะวันค่ำลง ย่างจกถุง <laughs> ยังก็ จกถุงย่างเลาะบ้านคอยเป็นคนขี้คร้าน <laughs> ย่างเลาะบ้านไผกับบ่เห็น <laughs> นะครับ
ครับผม
พุ่นไปอยู่พุ่นละ นะครับบัดนี้ จังหวะสุดท้ายครับบัดที่นี่
มาครับอ่ะ อะไรวะครับ
เอาละครับบัดที่นี่
อ้าวสามสี่
เด้เด้
ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับว่าแต่เพิ่นเอาแนวบ่เคยได้กินจ้าเทียมมันมีหมูป่า
เออ บ้า หมูไม่แต่หมู่บ้านครับผม
ครับผม ครับผมครับอ่ามันบ่ติดโควิดหรอกครับ
นี่ครับบรรยากาศ เอออยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับหลับด้วยนะครับเด้อ
ครับ ครับ
นี่ครับสุดยอดครับ นี่แหละครับพี่น้องทางมาหน้าบ่าวสงกรานต์ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตั้งแต่หลังจากทางลาดยางลงมาหามาหาเที่ยงเพิ่นครับผม เขาอิ่มแล้วผมก็สิไปหางัวผมเลยบัดทีนี้ผมก็บ่ได้ว่างเลยครับแต่ว่าผมมากินข้าวกินข้าวเช้านำบ่าวเด๊ะๆครับมื้อนี้ผมก็มีหน้าที่ของผมก็คือไปดูแลงัวเลี้ยงงัวครับผมแต่มาหาเพิ่นก่อนนะความหมายก็เลยกินข้าวอิ่มแล้วก็สิเมียนาผมนั่นล่ะครับไกลเติบอยู่เดะกว่าสิไปฮอดนาผมนี่นะครับหลังจากผ่านป่ามันมาแล้วแต่เก่านี่มาบ่ได้นะครับรถกระบะพอดีโอ้มื่นแล้วครับมื่นแล้วอย่าเบรกเลยครับไปบ่ได้เมียบ่ได้เด้นี่ไปหางัวบ่ได้เด้นี่โอ้ฟรีแล้วครับฟรีแล้วมันฝนตกถนนลื่นครับครับมาเรื่อยๆครับผมแต่ทางอาจจะเละนิดนึงครับเห็นบ่หน้าฝนครับต่อไปรถใหญ่สิมาบ่ได้ครับต้องขี่มอไซค์มาช่วงนี้เขาฝนถึงตกเมื่อคืนนี่ครับบัดทีนี้ต่อไปจะเป็นดูฤดูฝนเต็มที่ครับครับโอ้
มาได้มา
ผู้ใดครับนี่ผู้ใดนี่
ผู้นี้เหรอครับมาได้ใส่
โอ้กลับมาแต่เถียงบ่าวเด๊ะๆแหละครับนี่
เอาว่ะโอ้เปิดกินแล้วเหรอบ่
เมียแล้ว ย่างย่างหมูก็อยู่หั่นละ
บอกว่าย่างหมูเหรอเอาว่ะ
ไปรถไปรถ จ้าจ้า
ครับครับไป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 
จ้าจ้าโอ้บ่าวมาดครับเสียงหัวเทวดาครับผมโอ้บ่าวมาดมาเล่นน้ำบ่าวสงกรานต์ครับผมแต่ผมก็กลับไปดูแลงัวก่อนครับบัดที่นี่ผมจะออกไปหน้าแล้วครับอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับหลับฝันเอ้ยอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับสู้ๆกันไปกันทุกคนครับผมโควิดก็เลยผมกะอยู่บ้านนอกคอกนากะจังซี่แหละครับอาจสิบ่ได้อยู่ในเมืองคือยังสุดเนาะตัวผมกับดูแลเซฟเจ้าของอยู่นะครับเพราะว่าคอยอยู่คอยเป็นคอยไปล่ะครับสู้ๆกันไปครับผมแต่มื้อนี้บรรยากาศดีฝนตกอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับฝนตกลิ้นเนาะนั่นเลยครับตกแต่เมื่อคืนพู้นละเดี๋ยวผมออกไปชมหน้ากันบัดที่นี่สวัสดีครับ